สวัสดีครับอยู่กับผม krubomb นะครับวันนี้เราจะมาต่อท่านะครับท่านี้ก็คือท่าบิดบังวันหรือว่าบิดบังตะวันนะครับ คราวที่แล้วเราจับแบบนี้นะครับวันนี้เราจะลดลงมานะครับ ลดลงมาเป็นไม้หวดนะครับ จับประมาณนี้ นะครับ ทีนี้นะครับเวียงไปก่อนนะครับ เวียงไปนะครับ หวดนะครับ เวียงไปข้ามหัวครับ เหมือนกันนะครับเหมือนท่าเกี้ยวก้าวนะครับท่ากัน แล้วก็หวดไปนะครับ ดึงกลับ นะครับ อ้อมหลัง หวดนะครับดึงกลับ หวดนะครับ ดึงกลับนะครับอ้อมหลังหวด อ้อมหน้า หวดอ้อมหลังหวดไปนะครับทีนี้มานะครับ บิดบังตะวันนะครับ หวดไปแล้วนะครับบิดบิดบังตะวันนะครับ ก้าวนะครับก้าวขวานะครับพร้อมหวดไป เป็นคุมสามนะครับ นี่นะครับ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ไปขุมสามนะครับ พอก้าวขุมสามปุ๊บ ทีนี้บิดนะครับที่ว่าบิดบังตะวันก็คือรอบตัว บิดบังตะวันนะครับ หวด นะครับ นะครับ กลับนะครับ ทีนี้เพิ่ม advance หน่อยก็คือ ก้าวนะครับ ก้าว หวดนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนกระโดดก็คือ ก้าวนะครับ ยกซ้าย กระโดด หวดนะครับ ขวายกซ้ายฟาดนะครับ ครับสำหรับท่านี้นะครับก็ไม่ได้มีอย่างมากครับเป็นท่าไม้หวดนะครับเป็นเคล็ดลับ นิดๆหน่อยๆนะครับที่นำมาฝากกันนะครับคราวหน้านะครับจะเป็นท่าอย่างนั้นลองติดตามกันดูนะครับขอบคุณครับ